สวัสดีครับ วันนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ วันนี้ผมมาทำธุระที่วัด พอดีว่าวันนี้ผมทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ได้มานิมนต์พระที่วัดสังฆราชาที่ลาดกระบังนะครับ แล้วก็ยืมอุปกรณ์ต่างๆ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วพอเสร็จพิธีผมก็เลยเอาของมาส่งที่วัดนะครับ โดยที่เอารถกระบะของพี่ชายขนมาอีกทีนึง แต่ว่าเนื่องจากว่าเราจะต้องเดินทางกลับคนละทาง ผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามมา แล้วก็ขนเสร็จเรียบร้อยเราก็แยกกันกลับนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3นะครับผม แดดก็ยังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าท้องฟ้าสดใสนะครับ ขอแค่ไม่มีฝนก็ถือว่าดีมากๆเลย ในซอยวัดก็จะค่อนข้างแบบเล็กและก็แคบนิดนึงนะครับ ใช้ความเร็วได้ไม่มาก ผมขับมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเจอเต่าตัวหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมหรือว่าเป็นสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอผมหันไปดูอีกทีเห็นหัวเขาแบบหดเข้าหดออกได้ผมเลยเอ้ย ของจริงแล้วล่ะ ผมก็เลยลองลงจากรถนะครับ แล้วก็เดินไปดู ซึ่งพอไปดูแบบโหเต่าตัวใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับ ผมก็เลยเอ้ย คิดไปด้วยว่าออกมากลางถนนได้ยังไง แล้วก็มาจากไหนอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเอามาวางไว้ตรงข้างทางก่อน แล้วพอดีก็มีพี่วินคนนี้นะครับ ก็ขับมาเจอแล้วก็แกก็ยูเทิร์นเลี้ยวกลับมานะครับ แล้วก็ขณะที่ผมกำลังงงอยู่ว่าจะเอาเต่าไปไว้ไหนนะครับ ก็คุยกับพี่วิน พี่วินก็บอกว่าเอ้ยตรงนี้มันมีที่เราสามารถเอาไปปล่อยได้ ผมก็เลยเอ้ยรถผมมันเอาไปไม่ได้ ผมก็เลยเอาใส่ตะกร้ารถพี่ได้ไหมอะไรเงี้ย พี่วินบอกโอเคโอเคอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบยกเต่านะครับใส่ในตะกร้ารถ แล้วก็ฝากพี่วินไปปล่อยต่อนะครับ พี่วินก็บอกได้ได้เดี๋ยวจัดการให้ ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่พี่วินแกมาพอดี เพราะว่าถ้าผมอยู่คนเดียวผมไม่รู้จะเอาไปตรงไหนนะครับ นี่นะครับต้องขอบคุณพี่วินด้วยนะครับที่เป็นธุระต่อให้นะครับ เอาเต่าไปปล่อย ส่วนผมก็เดินทางกลับนะครับผม วันนี้การจราจรก็ถือว่าปานกลางนะครับ รถไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับโล่ง ไปเดินทางกันต่อ วันนี้ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็ได้ช่วยชีวิตหนึ่งชีวิตก็ถือว่าดีครับ โอเค ก็รู้สึกสบายใจ เพราะว่าถ้าไม่จอดช่วยก็ไม่รู้ว่าจะคลานไปตรงไหนนะครับ เผลอๆกลัวรถจะเหยียบเอา วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ